อุ้ยเสียงท่อเนี่ยมันจะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ไอ้วิ่งกันจากสวนสนุก ไอเด็กนี่มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเพลงค่อนข้างหลอนหูเลยครับ เอาเรื่องจริงๆแค่หน้าเมนูก็กลัวนะครับคำว่า Hi นี่คือออกเกมนะครับรู้หรือเปล่า <laughs> พอกดแล้วคือออกหน้าเดสก์ท็อปเลยครับแหมจะด่าว่าเราซ่อนมางั้นเถอะเฮ้ยมันกลัวที่ไหนแล้ววะนี่คือเกม Graveyard Shift at Freddy นะครับผมก็คือ Graveyard นี่ก็หลุมศพ Shift ก็น่าจะรวมกับคำว่า Graveyard น่าจะแปลว่าผู้ดูแลหลุมศพผู้เฝ้าหลุมศพผู้เฝ้าสุสานอะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นเวอร์ชั่นที่ demo นะครับคือเวอร์ชันทดลองอะไรครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในช่อง Nutsu Seraph กับผมนัทสึนะครับขออนุญาตเลย shift วัน เที่ยงคืน Keep your monitor down will renew the switch timer โอ้ เดี๋ยวยังไม่ทันได้เล่นเลย ฮัลโหลครับ มันรับไงวะโทรศัพท์อยู่ไหน เอ้า ฮัลโหล โอ้ โหเสียงเกมมันดังมากเลยอ่ะ
Good evening. As I'm sure you're aware, I wanted to call you tonight to help you settle in.
เดี๋ยวผมเบาก่อนเลย หูแตกแน่ สวัสดีตอนเย็น
I'm not going to waste your time, so let's cut straight to it.
ไม่มีเวลาจะอธิบาย นะจะรวบรัดเลยละ
There should be a monitoring system in your workspace.
กันนะ หน้า จอ system ของนายที่ทำงาน
Open it, please.
เนี่ยเปิดมันขึ้น
Now, be warned, that old rickety system is a bit finicky, to say the least.
มาด้วย
You can't switch the cameras yourself, but you can mess with the speed at which they change. There's also an alarm, which can be used to scare away or distract anyone who might be up to no good. I'd recommend using it if you're in a situation where you see someone where they shouldn't normally be. However, I wouldn't use it too much considering they may start ignoring it entirely. Why am I saying this? Simple. To prepare you. People have been crazy about this place, especially recently, and I wouldn't be too
ที่นี่ มันถึงได้มาบอกเรานะครับ
Still wonder what happened to that kid. The signal here is a bit rough. If you notice you're starting to lose connection on your monitor, just turn your router off for a second and flip it back on. As for the second thing, you may have noticed the ticket booth in front of you. Where's the glass? Don't ask, nor is it your business to know. What is your business is that you could use that shutter if you're put in a dangerous situation where somebody's in front of you. The window is also marked on your camera map, so you should be able to get a good idea of the building's layout. That's pretty much it. Just keep all that garbage in mind and you'll be set. If you didn't, well, too bad.
Oh my fucking นี่คือปิดอ๋อฮะ ปิดแล้วมันก็จะขึ้นมาเองเหรอ โอ้เราเปลี่ยนหน้าจอเองไม่ได้เลยนะครับ เท่าที่เขาบอกมานะ คือเราทำหน้าที่ได้แค่ ดูไปเรื่อยๆนะ แต่มันผมเห็นอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บสิแป๊บสิ มองอะไร กูจะเอาหน้าจอลงได้ยังไงเนี่ย ชิบหายแล้วคุณผู้ดู มองอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห น้อง ชิบหายแล้ว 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 เปลี่ยนกล้องไง มันกดอะไรได้บ้างวันนี้ไม่รู้เลยไง โอเค ต้องไป turn on ไอ้เครื่องไอ้เฮ้ยเฮ้ย แม่เจ๊ โอ้ อ๋อ jump scare มันค่อนข้างที่จะโหดเลยอะ <laughs> ชิบหายแล้ว โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอดูวิธีเล่นก่อน ตอนนี้กำลังงงอยู่นะ โอเค เริ่มใหม่กันดีกว่าครับ รอบนี้ต้องตั้งใจหน่อยแล้ว <laughs> ผมลนมากเลยเมื่อกี้ ผมไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับ คือ Five Nights อ่ะผมเคยดูคนอื่นเล่นอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยเล่นเอง เพราะกลัว jump scare มันค่อนข้างโหดมากเลยฮะ แต่รอบนี้ skip ไปเลย มา let's go พอจะเล่นเป็นแล้วนะครับ เดี๋ยว ขอดูแล้วกัน มาเราต้องเปลี่ยนสัญญาณตรงนั้นด้วย โอเค เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะครับ เริ่มจากการที่ดูก่อนเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ โอเค ทุกอย่างเป็นไง ยังไม่มีนะ ยังไม่มี โอเค ยังไม่มีครับ ยังไปได้เรื่อยๆ ดูเร็วๆเลย ดู quick เฮ้ย มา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 โอ้โห มันเอาแล้ว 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 มันเอาจริง มาเอาจริง มันเอาจริง มันเอาจริง โอเค เราต้องแก้สัญญาณ ต้องแก้สัญญาณนี้นะครับ แล้วกดเช็ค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 บ่อยๆ โอเค เอาอันนี้ขึ้นมา มันสัญญาณยังไม่กลับมาเลยนิดนึงนะ สัญญาณมันต่ำมากนะครับ reset สัญญาณ เรียบร้อย โอเค มันอยู่ไหนแล้ว มันอยู่ไหนแล้ว มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอเค มึงมานี่ดิหมาโอเค ผมค่อนข้างที่จะเลื่อนมาเป็นนิดนึงนะ แต่ว่าได้อยู่ครับ โอเค เรา reset สัญญาณ เราเปิดใหม่ เรียบร้อย โอเค สัญญาณเต็มเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักหรือเปล่า มันอยู่ไหนแล้ว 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 อยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ โอเค อยู่นี่ อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม เอาไปที่ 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 <laughs> หมันไส้ โอเค เรากดหนึ่งทีแล้วสัญญาณมันจะลดอ่ะนะคุณผู้ดู ต้องใจเย็น ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ โอเค รีผมรีเลยแล้วกัน โอเค ให้มันเต็ม5มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว โอเค มันอยู่นี่ playing อ่ะนะ จะไปไหนแล้ว bro โอเค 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 ผมว่ายังได้อยู่ปะเรายังเล่นกล้องได้อยู่นะครับ เพราะว่า สัญญาณยังเหลือ4มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ใกล้มาก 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 ไหนวะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ กล้องอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ห้องเราเลย โอเค โอเค รอรอรอเลย รอเลย มันมาแน่ มาแน่ มาแน่ มาแน่แม่จ๋า ตึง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 พี่เสี่ยวว่ะพี่เดี๋ยววะมาดิ เฮ้ยมาแล้ว พี่ดิ เออ ได้ยินปะ มันวิ่งไปแล้วปะ โอเคมันไปแล้ว โอเค got very good โอเคสบายครับผมยังได้อยู่ยังได้อยู่พอเล่นเป็นแล้วเริ่มรู้แล้วโอเคมึงเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยมองหน้าทำไมหือมองหน้ามีเรื่อง เอาละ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 โอ้ยเบลอเบลอสัญญาณไม่ดี โอเครีใหม่รีใหม่ Let's go เต็มครับเต็ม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 หล่นนะเนี่ยหล่นนะเนี่ยเมื่อกี้มันหล่นมากเลยฮะเวลามันจะมาใกล้อ่ะ เดี๋ยวนะนี่ไงอยู่ที่เดิมจะไปไหนไอ้กระต่ายมานี่ ได้อยู่ครับ 2:50 กว่านะฮะตอนนี้จังหวะนี้นะครับผมเรายังไปกันต่อในค่ำคืนนี้นะยาวๆพี่น้องได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าอะไรคุณผู้ชมแปลว่าได้ไง <laughs> หันมองกูดิรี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 เข้าสารก่อน ฟังเสียงฟังเสียง โอเคโอเค ยัง อยู่ไหนละมันยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าอะไรแปลว่ามันมาไง <laughs> เฮ้ยอยู่ใกล้มาก เฮ้ยอยู่ใกล้เกิน อุ้ยมันอยู่หน้าห้องกู แต่ว่า ไหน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 มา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  มาดีน้อง มาวิ่งไปวิ่งไปกลับไปกลับไปกลับไปที่ของมึงเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ต้องมาเข้าใจไหม โอเคมันไปแล้วอุ้ยเสียวได้อยู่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 ที่แปลว่าได้ โอเคมันไม่กลับไปยืนด้วยมันไปยืนที่เดิมเอาอีกเอาอีกไอหมอนี่ไอหมอนี่ไม่ยอมกลับตีสี่แล้วครับตีสี่แล้วตีสี่แล้ว ตีสี่แล้ว มึงได้แดกกูแค่ทีเดียวแหละกูไม่ให้แล้วกลัวจริง บอกเลยรอบนี้กูจริงโจ้เอ้ยจริงจัง <laughs> กูเพิ่งพูดว่าจริงจังไป โอเค อุ้ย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  มันหายไปแล้ว แต่ว่านี่ไง ขออีกทีโอเค reset สัญญาณหนึ่งทีปุ๊บเรียบร้อยเป็นไง ไปไหนละ โอ้โหหมอนี่ อยู่ใกล้ห้องมากครับอยู่ข้างๆห้องเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะ เมื่อกี้อะไร นี่คืออะไร เฮ้ยตึ๊บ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 ไอ้โจโห มาแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันเสียงอะไรวะ มันเสียงอะไรอยู่ข้างหลังเลยอะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยว เสียงอะไร ทำไมมีดนตรีมีเปียโนโจลูโนโจบาน่าหรอ ไม่น่าใช่ The fucking มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงนี่เลยมึงนี่มึงนี่รีสัญญาณดูเฮ้ยใครขำข้างหลังกู เฮ้ยไม่ใช่เสียงขำโอเคกูนึกว่าเสียงขำมันเป็นเสียงแบบแกะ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคมีคนสนใจโอเคมันใกล้มากใกล้มากใกล้มากอยู่ข้างห้องอยู่ข้างห้องโอเคผมจะเช็คไฟรัวๆอุ้ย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 มาแล้วเฮ้ยโซ โอ้ยเสียวว่ะ โอเคไปละ ผมเสียเวลาผมเลื่อนไอ้ชัตเตอร์ปิดลงมาไม่ทันนี่แหละที่กลัวโอเค ไปนะไปจริงนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วออกมันเป็นเพลงลุ้นให้ลุ้นเล่นๆเฉยเอาวะเอาวะมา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 ได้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 หายหายหายมันหายมันหายมันหาย reset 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 จะช้าแล้วจะช้าแล้วจะช้าแล้วมันต้องทำยอด top speed แน่นอนครับเอ้ย วู้6 โมง ย่า <laughs> เอาเว้ย shift หนึ่ง complete อะ อุ้ยมันลุ้นอยู่เลยเนี่ย ตอนเล่นไม่เป็นมึงได้ต่อกูพวกกูเล่นเป็นนะมึงโดนแน่ๆนะครับ shift 2 โอเค เอาละวันนี้วันที่2แล้วครับ คือใน demo มันจะมีอยู่2วันเองนะคุณผู้ชมนะครับวันนี้โทรศัพท์เข้าเหมือนเดิม ฮัลโหลโอเค
Well, that's it.
ฝันดีเจอกันเจอกันพ่อเจอกันพ่อ <laughs> กูเรียกพ่อเลยนะโอเคเหมือนเดิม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 เขาบอกว่าการเล่นคืนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมแต่ผมคิดว่าน่าจะมีหลายตัวค่อนข้าง pretty sure เลยล่ะเอาเป็นว่าตัวไหนคือผิดปกติหรือ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ ไม่ทันไปไหนละ นี่นี่นี่ใช่ไหม เอาไม่ใช่หรอมันยืนอยู่แล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะใครวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยืนหล่อเลยเมื่อกี้พี่เป็ดพี่เป็ด พี่เป็ดโอ้ยกล้องผมเบลอร์พี่เป็ดตรงนี้พี่เป็ดชิบหายแล้วพี่เป็ดอยู่ไหนแล้วเนี่ย ชิบหายพี่เป็ด โอ้ยมึงไอ้นี่ด้วยเหรอสองตัวเลยเหรอ เชี่ยแม่งสองตัวเลย fuck รา อูสัญญาไม่พอสัญญาไม่พอใช้จริงครับอุ้ยแม่งสองตัวพี่เป็ดกับพี่กระต่ายร่วมมือกันครับผมโอ้โหอ๋อไม่อ๋อกระต่ายไม่เอ้ยพี่เป็ดยืนอยู่นั้นอยู่แล้วเหรอไม่ใช่ว่ะพี่กระต่ายคนเดียวว่ะไอหมอนี่มันเอากูจริงมันเอาสุดจริงมันจะเล่นผมจริงมันจะเล่นผมจริงไปไหนแล้วไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปิด ไปยัง มันวิ่งใส่เลยอะ ไปจริงปะเนี่ย ชื่อไหนวะ เฮ้ยโอ้โหแล้วเลยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่แม่ง กูเห็นนะ แม่งแอบดู บันไลไส้เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปจริงปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงท่อ เดี๋ยว ไปไหน นี่ไง โอเคโอเคมันอยู่ใกล้เต็มตัวเลยฮะ มาละ มายัง มาดิ มาพี่กระต่ายเอาพี่ก่อนเลยปะล่ะ อยู่ใกล้ห้องเราเลยครับ <coughs> ไหน พี่กระต่าย พี่กระต่ายมาดิ โหแม่ผมชื่นใจหน่อยพี่ เห็นวะ ไอ้เชี่ยเข้าหลังกูปะเนี่ย เฮ้ยไม่มาว่ะ ไอ้เชี่ยหรือว่า นี่ไงมาแล้วอู้ โอเค reset สัญญาณไปยังไปแล้ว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  เชี่ยแม่งวิ่งใส่ด้วย โคตรเดือดอ่ะ โอเค เฮีย อุ้ยเสียงท่อเนี่ยมันจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ไอ้วิ่งกันจากสวนสนุก ไอเด็กนี่มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เหี้ยเอ้ยปิดไม่ทัน เชี่ยปิดไม่ทัน โอ้ยเชี่ยปิดไม่ทัน เชี่ยเอ้ยโอเค มันมีตัววิ่งชาร์จเว้ยถ้าเราเห็นหน้ามันเราต้องดึงปิดเลยเว้ยเราไม่สามารถที่จะชาร์จได้โอเค in your window make sure close the shutter when she there โอเคทำให้แน่ใจนี่ไงใช่จริงนะครับเขาบอกว่าทำให้แน่ใจว่าเราปิดชัตเตอร์แล้วถ้าเกิดมันอยู่ตรงนั้นน่ะคือมันมาแล้วมันอยู่ตรงนั้นเราต้องปิดชัตเตอร์เว้ยโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ได้ผมว่าได้ไอ้เชี่ย สะดุ้งเลยโอเคค่อนข้างเคลียร์ครับโอเคหมายความว่ามันจะไม่หลอกเราทันทีพอเราเอากล้องลงอ่ะไอตัววิ่งอ่ะ มันจะต้องแบบว่าให้เราเห็นหน้าก่อนมันจะโผล่สักมุมนี่แหละพอเราเห็นหน้าปุ๊บเราค่อยใส่นะครับโอเครับทราบตามนั้นนะคุณผู้ชม เอามาเว้ย แม่งโหดชิบหายเลยว่ะคือน้ำลายดังเอือกเลย อึกเลยอึกอึกอึก โอเค พี่เป็ดเหมือนเดิมพี่เป็ดไม่น่าป่ะหรือว่าพี่เป็ดต้องตุ๊ดตุ๊ดด้วยวะ มันไหลไส้เอ้ย ห้องแม่ง โอเคหันมาปานนี้แล้วกันพี่เป็ดมึงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ด้วยพี่เป็ดขอโทษ พี่เป็ดแม่งยืนอยู่งี้แบบ ยืนจนศพเน่าอ่ะ กระต่ายพี่กระต่ายอยู่ไหน ไอ้นี่ตัวปัญหาเลยฮะ ตัวจ้องจะตอกกูเลยตัวนี้อุ้ยโอ้หายไป2ตัว หายไปถึง2ตัวโอ้ shit I'm really scared เนี่ย โอเคมันยังไม่โผล่มาถ้ามันยังไม่โผล่ถือว่าปลอดภัยนะครับโอเค What the fucking wrong with you man 2ตัวโอเคโอเคไปไหนล่ะไปไหนมานี่ก่อนมาเล่นกันก่อนโอเคโอเคกล้องเริ่มเบลอขึ้นเงี้ยหรือว่าเธอไม่ชัดเจนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอะไรวะเนี่ย โอเค เฉย วะต้องดูดีๆโอเคพี่กระต่ายอยู่นี่ครับ อะไรโอเคพี่กระต่ายย้ายมานี่อ่ะยับ ปิดเลย โอเคผมพยายามจ้องหน้าต่างอยู่นะชัตเตอร์เนี่ย ใช่แม่ง <coughs> อย่าวิ่งมาเป็นพอเอาจริงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ปิดดิ แม่งวิ่ง เฮ้ย โอเค โอเค มันได้ยินเสียงท่อด้วยอ่ะอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยหาย เชี่ยลง โอ้โอ้ โอ้แม่งมาจริงด้วย ไปแล้ว โอเค It's rock baby โอเค พี่กระต่ายอยู่ไหนเฮ้ยพี่เป็ดแม่งอ้าปากโอ้โหหิวข้าวดิเฮ้ยพี่กระต่าย พี่กระต่าย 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 เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย โอเค เหี้ย โอ้ยเชี่ยเฮ้ยมันเดือดจังวะโอเค พี่กระต่ายไม่อยู่ในกล้องหมายความว่ามันอยู่ใกล้แล้วให้เราเตรียมตัวเลยเข้าใจ เชี่ยโดนไปแล้วโดนตอกอีกแล้วกู อุ้ยแม่งตอกโหดมาก ทำไม เชี่ยมายอมเว้ยมาเว้ย โอเคเรารับมือตัววิ่งได้ดีแล้วทีนี้เราเหลือ โอเคพี่กระต่ายเมื่อกี้ผมพลาดพี่กระต่ายไปมันไม่อยู่ในกล้องหมายความว่ามันมาแล้วนะครับโอเคคนที่จะเตรียมพร้อมไว้เสมอนะฮะ เอาใหม่ โอ้ยเสียวโอเคมันอยู่3ตัวนะครับโอเคมันจะที่หายจะเป็นพี่กระต่ายตัวนี้นะครับดีกีตาร์ชาวร็อกนะครับเอ้าพี่เป็ดกูไปก่อนเลย เฮ้ยพี่เป็ด ไปไหนวะเนี่ย แล้วพี่เป็ดมันแบบว่าเนี่ยมันล่อไม่ได้ด้วยนะตัวเนี้ย เห็นปะไม่สนใจครับ พี่เป็ดกูแบบ don't care anything เลยอะ ไม่สนหาอะไรทั้งนั้นเนี่ยบอกน้องน้องน้องจะเรียกพี่ทำไมอะพี่ไม่สนใจหรอกโอเคพี่กระต่ายอยู่นี่โอ้ยโอ้ทันปะวะทันปะ ทันปะ มันหันไปยังขอดูก่อน เรา distract ทันหรือเปล่ายังไม่ทันนี่อันนี้ทันอันนี้ของจริงโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง reset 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 router โอเค โอเคพี่กระต่ายมองอยู่พี่เป็ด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 มานี่แล้วพี่เป็ดมานี่แล้วพี่เป็ดพี่เป็ดอยู่ห้องล่างเอาแล้วเอาแล้วอันนี้เอาจริงเอาจริงเอาจริง เอาจริงเอาจริงพี่เป็ดเป็ดเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงท่อปะ เสียงท่อปะ ไปไหนล่ะไปไหนมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนเลยเออพี่เป็ดยังอยู่พี่เป็ดยังอยู่โอเค ไอ้ยัง เสียวว่ะ ผมขอรอดคืนนี้ได้ไหมพี่ครับ โอเค โอเคอัปเดตใหม่เมื่อกี้น่าจะพี่กระต่ายย้ายไปห้องนั้นแล้วหรือเปล่า น่าจะค่อนข้างชัวร์นะพี่เป็ดหายโอเคพี่กระต่ายนี่ โอเคพี่เป็ดยังไม่มา พี่เป็ดอยู่ไหนวะ <coughs> ไหนวะ อยู่ไหน ไอ้เป็ด มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันอยู่ในท่อ มันเปิดท่อมากระต่ายมา เอ้า แม่งไม่เล่นสัญญาณวะ โอเคมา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 ดิ พี่กระต่ายพี่ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย พี่เดินมาข้างหน้าได้ไหมผมรออยู่ เราเปิดไฟค้างไม่น่าได้ปะ ต้องไปปิ๊บเอา <coughs> พี่กระต่าย พี่กระต่าย พี่เป็ดแม่งก็จะเล่นผมเนี่ย มันอยู่ในท่อเนี่ยครับเอ้ยมาแล้ว นั่นแน่ มาจะเอ๋อะไรฮะมาจะจริงจะจริงจะไปก่อนเลย โอเคไปแล้ว เปิดดีครับโอ้ โอเคเหลือพี่เป็ดระวังตัวระวังพี่เป็ดไว้ดีนะฮะมันจะมาตอนที่วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว มีไง แม่งวิ่งมาเลยได้ยินเสียง ไปแล้วไปแล้วไปจริงปะ โอเคน่าไปจริง อย่านะอย่าหลอกนะเว้ยเฮ้ย หาย แม่งเร็วเกินครับเมื่อกี้ไม่ทันไม่ทันแน่นอน อุ้ยมีเด็กเชี่ยอยู่ในท่อปะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย เชี่ยเฮ้ยเด็กเชี่ยอยู่ในท่อปะเมื่อกี้ มันไม่น่าใช่อ่ะมันน่าจะสองตัวโอเคโอเคไปมันไปละ ไปไกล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  get away get away no refund no refund ไปไหนไปไหนมาก่อนมาก่อนเลย เดินไปไหนแหมเดินทั่วเลยนะ speed up ก่อนฮะ โอเคยังได้อยู่หูเหงื่อแตกอันนี้มันน่าจะเป็นป้ายโปสเตอร์ไม่น่าใช่เด็กกระโปกโลกันนั้นนะฮะ โอเคโอเคเรา reset เน็ตใจเย็นค่อยๆเล่น ใจเย็นๆอย่าลนเข้าใจไหมบอกตัวเองเนี่ย ยัง เป็ดมาอีกแล้วเป็ดอยู่ข้างล่างโอเคกระต่ายนี่โอเคเป็ดอยู่ข้างล่างกระต่ายอยู่บนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ ชิว เกือบ โอเคมันอยู่นี่ โอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว ขึ้นก่อนโอ้ยไอ้เชี่ย <laughs> เฮ้ยมันไม่ไปหรอแล้วปิดไปแล้วไง เชี่ยจนประตูจะหมดแล้วอ่ะคือต้องเปิดแล้วอ่ะยังไงก็ต้องเปิดอ่ะเมื่อกี้ โอ้ my god โอ้ shit โอ้ยเนี่ยมันบอกทำให้แน่ใจว่าปิดไอ้ชัตเตอร์อยู่เมื่อเธออยู่ตรงนั้นไอ้เชี่ยก็แน่ใจแล้วไงก็ปิดจนประตูมันจะหมดแล้วอ่ะมันจะไม่หนีก่อปกติคือมันต้องไปแล้วไง ยังไม่ไปอีกหรอ เชี่ย กูยากเนี่ยเชี่ยแม่งอันตรายมากชิปทู กูต้องโด <laughs> นเป็ดตอกกี่รอบเนี่ย เป็ดกับกระต่ายแม่งรวมหัวกัน combo เลยฮะนี่คือสิ่งที่เรียกว่า combination โอเค เชยขอดีๆทีเถอะวะ มา มึงจะมาเล่นกีตาร์อะไรของมึงก็มาเฮ้ยนี่อ๋อมัน ไอหัวเด็กเปรตนี่มันอยู่นี่ป่ะมันอยู่ในมือของไอ้นั่นเว้ย คุณผู้ชม มันอยู่ในมือของ เจ้าเป็ดอะใช่ไหมไปแล้วเป็ดกูไปก่อนเลยออกตัวอย่างรุนแรงครับผมอยู่นี่แล้วโอเคเป็ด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 เราต้องแบบตืดๆเป็ดได้ปะวะ ถึงมันจะแบบว่าไม่สนใจแต่เราส่งเสียงเตือนว่ามันแบบใกล้แล้วอะไรประมาณนี้นะ โอเคสัญญาณกูรวดเร็วมาก reload ยังอยู่ยังอยู่ เป็ดไปไหนละเป็ด เป็ดอยู่นี่ อยู่ข้างล่างครับอยู่ห้องล่างค่อนข้างที่จะใกล้เลยแหละ <coughs> กระต่ายกระต่ายกระต่ายยังมองอยู่โอเคไปแล้วออกล่าอยู่นี่ครับโอเคจังหวะนี้ คือ ลีเรียบร้อย โอเค ไปครับผม ยาวๆไปนะกับค่ำคืนนี้พี่เป็ดอยู่นี่ครับ พี่เป็ด ยังไม่ไปจังหวะนี้ยังไงต่อ กระต่ายอยู่ไหนกระต่ายอยู่ที่เดิมยังไม่ไปว่ะ ไอ้พวกนี้มัน เอ้ยเป็ดไปแล้ว กระต่ายอยู่นี่แทน โอเคเป็ดไปไหนไปเน็ต ไปเน็ต โอเค อยู่ใกล้มากเลยย่า อยู่ใกล้สุดๆ โอเค เป็ดใกล้มากครับมันจะไม่เริ่มที่จะเล่นเรานะ เฮ้ย มาแล้วปะ เป็ดมุดท่อมาแล้วค่อนข้างชัวร์ครับ เหลือกระต่าย เฮ้ย ปิด โอเค อ่ะกูปิดยันประตูหมดเลยนะรอบเนี้ย ถ้ากูโดนนี่คือเรียบร้อยนะ กูโดนไหม ไม่โดน มันอยู่ไหน เอาไอ้กระต่ายก่อนเลยเป็ดเพิ่งไป กระต่ายอยู่นี่ ใกล้มากเลยเว้ยปิดดิปิด ปิด แล้วกด คือผมลากปิดไม่ได้อะผมลากแล้วเมื่อกี้เห็นเมาส์ว่าผมกดอะผมกด 3-4 รอบอะมันชัตเตอร์ไม่ลงเว้ย แบตก็ไม่หมดไม่ใช่หรอ โอ้ my god เชี่ยเอ้ยขี้จะแตกโดน jump scare แต่ละที เฮ้ยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าครับสำหรับเกมนี้นะฮะโอ้ยมันเร้าใจไปเลยอ่ะโอเคมันคือมันมีแค่2คืนครับถ้าเราผ่านคืนนี้ไปได้ก็น่าจะหมดแหละและอย่างหนึ่งเกมมันเป็นตัว demo เลยฮะแล้วก็ผม ขี้แตกครับ <laughs> ขี้จะแตกเอาเป็นว่าเดี๋ยว ค่อยมาต่อใน รอตัวเกมเต็มแล้วกันจะพูดว่า part หน้าก็ไม่กล้าพูดครับ <laughs> เอ้ยเอาเป็นว่าคอมเมนต์แล้วกันถ้าอยากให้ผมมาจัดการด่าน2ให้ได้นะครับก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันโอ้โหตอกโดนยับยับเลยครับผมเอาเป็นว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยละเพิ่งตื่นได้ไม่นานเองครับก็รีบอัดคลิปเลยโอเคที่รีบไปก็เพราะไปกินข้าวนะครับโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผม จุ๊บ